ครับสวัสดีเพื่อน FC นะครับ สวัสดี ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง รัฐผลไม้ซิ่งวิ่งข้ามแดนนะครับวันนี้มาอยู่ อำเภอ จอมทองนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ อยู่ล้ง 3L นะครับ ที่อำเภอจอมทองเลยตลาดมาประมาณ น่าจะ4 กิโลครับอยู่ซ้ายมือก่อน ที่จะ ไปขึ้นอำเภอฮอดดอยเต่านะครับ ก็ จอดรอ ขึ้นลำไยนะครับเพิ่งมาถึงเมื่อวาน กับเพื่อน ร่วมที่เหมือนกันนะครับ ที่ ทีมงานช้างวิ่ง นี่พี่เขาขึ้นเสร็จแล้ว รอปล่อยตอนเย็น ดูอุณหภูมิว่าได้หรือเปล่า ทีมงานช้างวิ่ง ไปเจอกันทุกที่นะครับ แต่พี่สุบรรณยังไม่ได้ตื่นนะครับ นอน3 วันแล้ว เดี๋ยวจะพา เพื่อนๆเข้าไปดู ข้างในนะครับเพราะถึงวันผมก็ไม่ได้ ถ่ายนะเพราะว่า มาถึงก็เหนื่อยแล้วขับรถทั้งวัน คือลำไยที่เขาคัดแล้ว ลำไยหลวงพ่วน เดี๋ยวก็จะบรรจุ เข้ากล่อง นี่เกรดน่าจะเกรด4 เกรด4เป็นที่เขาคัดแล้ว ลำไยที่เขาคัดแล้วไปเกรด4แต่ถามว่า เนื้อหนาเหมือนกันนะถามว่าทานได้ทานได้เลยนะครับ คุณจะกินเท่าไหร่ก็กินได้แต่ว่า ผมก็กินจนแบบ เบื่อแล้วล่ะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนดูว่าพอเขาบรรจุแล้วตัวนี้นี่จะเป็นเกรด A ไม่ใช่ A นะเกรด A ใหญ่กว่านี้ นี่เป็นเกรด A ตัวนี้ลง ข้ามไปเชียงของ ข้ามด่านที่เชียงของแล้วข้ามไปที่ลาวแล้วก็ข้ามไปบ่อเต็นแล้วก็ไปหูหนานแล้วก็เข้าคุนหมิงไปประเทศจีนเนี่ย วิ่งเส้นทาง12ปันนาไทย เขาเรียกอะไร ไทยลื้อเรื่อย เขต ปลอดภาษีของประเทศลาวกับประเทศจีน ชายแดนบ่อเต็นนะครับ ที่จะไป แต่ส่วนของผมวิ่งตู้เรือครับ ที่นี่ลำไยที่ยังไม่ได้คัด ที่เก็บมาจากสวนใหม่ๆก็จะวางกันเลยตอนนี้เขาคัดแล้วใส่กล่องบรรจุเพื่อที่จะ เดินทาง ตอนนี้ที่เขาก็ ตัก ลำไยขึ้นรถเดี๋ยวจะ พาเพื่อนเข้าไปดู นี่ก็อีกเกรดนึงเกรดซีนี่นะ3 คันเมื่อวานก็มาพร้อมผมนะครับแต่ว่าเขาได้มาขึ้นข้างในเพราะว่าไปส่ง ที่ด่านเชียงของ ครับ3 คัน มาพร้อมผมเมื่อวาน ที่ก็ได้ขึ้นแล้ว ก็ข้ามคนละด่านครับ งานคนละตัวกัน ใหญ่ นี่จะเป็นเกรด A ครับ ถ้าใหญ่ๆก็คือเกรด AA เกรด C กินก็มาฐานแรงมาก วางเป็น ออเดอร์ไว้แล้วก็เขาก็จะนับแล้วก็จะขึ้น ทีเดียว นี่เป็นห้องอบลำไย ห้องอบลำไย ทีนี้น่าจะเป็นเกรด นี่นะครับเกรดถ้าเกรด AA จะเป็นรุ่นนี้ครับ ใหญ่ ลูกใหญ่มาก ที่เขาบรรจุใส่กล่องเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีบาร์โค้ดส่งต่างประเทศเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะตักขึ้น รถ ครับยังไงก็เรียนเชิญเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ FC นะครับ เข้าไปติดตามช่องรัดผลไม้ซิ่งวิ่งข้ามแดนด้วยนะครับ เป็นช่องเปิดใหม่นะครับช่องเก่าผม โดนปิดไปแล้วครับ สร้างมาตั้งแต่วิ่งบ่อเต็นตั้งแต่ 6-7 ปีที่แล้วนะ ตอนนี้โควิดเข้าก็เลยไม่ได้ทำก็เลยช่องก็เลยหายไปเลย สร้างมาใหม่ ขึ้นไปบรรจุ ในรถ โอ้กินกรรมฐานแรงมาก เข้าข้างใน เกรด AA เป็นลูกใหญ่ เกรดส่งนอกนะ เป็นลูกใหญ่ที่ก็คัดแล้วตัวนี้ แล้วก็เตรียมบรรจุขึ้นรถ เป็นลำไยที่ยังไม่ได้บรรจุแต่ว่าคัดแล้วมันเป็นเกรด C คือต่ำลงมา เป็นลูกเล็กนะครับ นี่ก็ บรรจุตอนเย็น เป็นล้งใหญ่ ล้ง 3L นะครับ ถ้าเพื่อนๆ พี่น้อง ชาวบรรทุกที่ขับสายตู้เย็นเหมือนกันนะเลยตลาดจอมทองมาประมาณ3 กิโลนะครับอยู่ขวามือตรงโค้งพอดีนะครับ ก็ ถือโอกาสบอกเพื่อนๆนะครับถ้าแบบมาแบบ ไม่รู้ตำแหน่งอะไรแบบนี้เลยตลาดจอมทองเพื่อจะมุ่งหน้าขึ้นไป ทางอำเภอฮอดนะครับ ตรงโค้งพอดีอยู่ขวามือนะครับเลยปั๊มพีที อยู่ซ้ายครับแล้วลงนี่ก็จะอยู่ซ้ายเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเรามาจากตลาดจอมทองลงนี่จะอยู่ขวา ปั๊มพีทีอยู่ขวานะครับ ก็เที่ยวก่อนผมก็มาขึ้นที่ แต่มันเป็นของบ้านโฮ่งเนาะตรง คนเราฝั่งกับ จอมทอง มีแม่น้ำปิงกั้นกลาง ตรงข้ามไปก็เป็น อำเภอบ้านโฮ่งเวียงหนองล่อง แล้วฝั่งนี้ก็เป็นอำเภอจอมทองผมไปขึ้นของแฝด3โก เมื่อ เดือนธันวา ปีที่แล้ว ฟังดูเหมือนนานนะห่างกันแค่เดือนเดียว ขึ้น บรรจุ ครับก็ ลองให้เพื่อนๆได้ ดูกับบรรยากาศที่เขาขึ้น ลำไย เป็นห้องที่เขาอบ กำมะถันอบแบบฆ่าเชื้อ ครับ แล้วก็พี่ๆเขาก็ทำงานข้างใน เป็นห้องที่อบ ฆ่าเชื้อกำมะถัน แต่กลิ่นมันจะแรง ก่อนจะส่งไปที่จีนก็ ฆ่าพวก เชื้อพวกอะไรเรียบร้อยแล้วก็ปลอดภัยนะครับผม กับทีมงานช้างวิ่งนะครับนี่ เพื่อนร่วมอาชีพของเรานะ แต่ไม่เห็นพี่ตั้มนะครับ พี่ตั้มถ้าได้ดูคลิปก็ คอมเมนต์น้องมาหน่อยนะ ไม่ได้เจอกันนานแล้วเรา ตั้มช้างวิ่งนะครับ นี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่ง <coughs> ของผมก็น่าจะเป็น ที่เขาคัดมันมี3โซนนะที่เขาคัดลำไย โซน AA ผม ไม่ได้วิ่งข้ามเชียงของนะครับ ลูกใหญ่ <coughs> ขออภัยครับ กินกรรมฐานแรงมาก นี่น่าจะขึ้น ของพี่ สุบรรณนะครับ ข้ามด่าน ไปประเทศจีนเลยผมหลงเรือ ลง ตู้เรือแหลมฉบังนะครับ เพราะทีมงานดีเอสเรา รถเยอะก็เลยแบ่งโซนนะครับอีกครึ่งหนึ่งก็วิ่งเชียงของลาวอีกครึ่งหนึ่งก็วิ่งตู้เรือแต่ของตู้เรือจะเยอะกว่านะครับ เพราะส่วนมากก็วิ่งเชียงของเนี่ย จะตีเป่าไปเอาผักเอาผลไม้ลงมา <coughs> ทางบริษัทเขา ก็ได้แบ่ง ให้วิ่ง เพราะรถเราเริ่มเยอะแล้ว หนึ่งในนั้นก็ผมก็ติด มาวิ่งที่ตู้เรือก็ดีครับ รายได้ก็พออยู่ได้นะครับ ไม่ถือว่ามากก็ไม่ถือว่าน้อยนะครับช่วงนี้เนาะแต่ถ้ากันหน้าผลไม้ก็ฟิตร่างกายกันไว้เยอะนะครับ เตรียมลุย ตอนนี้ก็ ผมจะวิ่ง เที่ยวที่แล้วผมก็วิ่ง สอยดาว ลงตรงไห แล้วก็ลงที่ท่าเรือแหลมฉบังเสร็จแล้วก็ รับตู้เปล่าที่ ร้านตู้ทิปซีดีแล้วก็ตีขึ้นมานี่ครับเชียงใหม่ครับ อำเภอจอมทอง ทีนี้เนี่ยขึ้นตู้ของพี่สุบัน ลงท่าเรือแหลมฉบังนี่ ขึ้นเรือแล้วก็ข้ามไปที่ประเทศจีน ทีนี้ แต่กินก็มาทำมันก็จะแรงแรง เพื่อจะฆ่าเชื้อก่อนจะไปถึงลูกค้านะครับ นี่ก็เขายังไม่ลงนะครับ อันนี้รถของผม แต่ของมีนะครับอยู่ข้างในเขาฝากไว้แต่ยังไม่ขึ้นน่าจะขึ้นวันนี้นะครับ คาดว่าน่าจะเป็นกองเมื่อกี้ที่ผม ถ่ายให้เพื่อนๆดู ขึ้นวันนี้ก็น่าจะเต็มพรุ่ง เมื่อคืนก็น่าจะได้ออก เพราะตู้เรือก็จะไวกว่าเขาหน่อย พี่ก็เอาอะไรมาส่ง เอ๊พี่สุบัติยังไม่ตื่น
เดี๋ยวดูดิไม่ได้เปรียบใจ
ก็ทีมงานช้างวิ่งนะครับ ผมเจอรอบที่สอง ที่เขากินกาแฟกินไข่ลวกกัน ตอนเย็นๆพี่เขาก็จะออกเดินทางกัน ไปบาย FC ไหน ทีมงานช้างวิ่งครับ ครับคลิปนี้ผมก็ ขอ หยุดในตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกัน EP ที่2นะครับ